เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้พามาชมรถสไตล์ผู้บริหาร สอง รุ่นนี้ครับ และเป็นคู่แข่งกันด้วยสำหรับ Toyota Camry และ Honda Accord นั่นเองนะคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปปี สองพันสิบเก้า ทั้งคู่เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่อยากรู้ว่าภายในเนี่ยต่างกันยังไง แล้วก็ราคาเรทผ่อนอะไรยังไงนะฮะแนะนำดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อป Camry มือสองนะครับอยู่กับผมท็อปเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่กันที่สำนักงานใหญ่นะโซนเซอร์วิสนะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากเข้ามาชมรถตัวจริง หรือมาทดลองขับสามารถติดต่อผมที่ contact ด้านล่างมุมขวาได้เลยนะครับคลิปนี้นะผมพารถ D segment นะครับรถสไตล์ผู้บริหาร สอง รุ่นนี้ที่เป็นคู่แข่งกันมาให้ชมกันนะฮะซ้ายมือเนี่ยเป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นรุ่นรองท็อปทั้งคู่เลยนะครับขวามือเนี่ย Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับโครงสร้างเกรด A ทั้งคู่นะฮะรับประกันให้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะฮะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายสบายใจได้ครับคุณผู้ชมนะครับ ใครอยากรู้ว่าออปชันภายในภายนอกเนี่ยต่างกันยังไงนะฮะแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะฮะรอบคันเลยนะคุณผู้ชมคันซ้ายมือเนี่ยนะฮะราคาเสนอขายแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขวามือที่เป็น Accord จี สิบ เนี่ยราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่างกัน สองหมื่น บาทนะคุณผู้ชมได้เป็นรถยนต์ D segment สไตล์ผู้บริหาร สอง คันนี้ไปใช้งานเลยนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะฮะใครที่ชอบ Camry ก็ได้ความหรูหราดูดีมีสไตล์ไปนะครับขวามือเนี่ยจะได้ของเรื่องความหรูหราบวกกับความสปอร์ตที่ออกแนวแบบวัยรุ่นนิดนึง นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยไฮบริดทั้งคู่นะประหยัดน้ำมันสุดๆแน่นอนนะครับ เริ่มกันที่คันซ้ายมือนะฮะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ที่เป็นรุ่นรองท็อปปี สองพันสิบเก้า นะครับให้อะไรมาบ้างนะฮะไฟหน้าเนี่ยเขาก็ต่างกันแล้วครับคุณผู้ชมไฟหน้าตัว Camry เนี่ยเขาจะได้มาเป็น Projector Lens นะครับแต่ว่าตัว จี สิบ เนี่ยเขาจะให้มาเป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไฟ Daytime Running Light เนี่ย ของ Camry เนี่ยเขาจะอยู่ด้านในแบบนี้นะครับของตัว จี สิบ เนี่ยจะอยู่ด้านนอกนะครับไฟตัดหมอกก็ไม่เหมือนกันนะครับของ Camry เนี่ยไฟตัดหมอกคู่หน้าเขาจะได้มาเป็นกลมๆแบบนี้นะครับขวามือ จี สิบ เขาจะได้มาเป็นหลอด แอล อี ดี ยาวๆแบบนี้นะครับก็ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพี่ๆท่านไหนที่ชอบคันไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าสองคันนี้เนี่ยเป็นคู่แข่งกันมานานนะคุณผู้ชมนะฮะรู้กันอยู่แล้วนะครับ Camry Accord แข่งกันแบบหลายปีมากๆอ่ะคุณผู้ชมนะครับจนมารุ่นนี้ความเป็นไฮบริดเนี่ยก็ทำเหมือนกันอีก นะครับ แต่ผมลองขับเนี่ยผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยเขาค่อนข้างให้เรื่องของความสะดวกสบายมานะครับ ไม่ใช่ว่า Accord ไม่ดีนะนะฮะ Accord ก็ดี แต่ว่าการขับขี่เนี่ยผมรู้สึกว่า Camry เนี่ยเขาจะแบบขับนิ่มกว่า นะครับ แล้วแต่นะ แล้วแต่ทางเลือกของผู้ชมนะครับ ผมไม่ได้มาบลัฟตัว Accord นะ นะครับ บางคนเนี่ยบอกว่า Accord ขับนิ่มกว่านะครับ ก็ความคิดเห็นส่วนบุคคลนั่นเอง นะครับ แต่หนึ่งอย่างที่ผมอะชอบก็คือคันนี้มีซันรูฟเพราะว่าผมชอบไปเที่ยวตามภูเขาทะเลต่างๆเนี่ยผมชอบเปิดรับลมเปิดรับอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย อากาศค่อนข้างดีนะครับ ลมหนาวมาแล้วนะฮะแต่ว่าการใช้งานดีทั้งคู่นะครับ ออปชันเนี่ยด้านข้างนะฮะเขาจะได้มาเป็นกระจกพับเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมี blind spot มาให้ด้วยนะครับกุญแจ smart keyless มีให้ภายในสวยๆนะฮะดีไซน์เขาค่อนข้างเเรียบหรูเลยนะครับเบาะเนี่ยได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆแบบนี้นะฮะปรับไฟฟ้า นะครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control นะฮะคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ทุกระยะแน่นอนครับคุณผู้ชมนะฮะได้คันนี้ไปใช้งานเนี่ยคุ้มค่านะฮะ push start มีให้ครับ ระบบออโต้ไฟสูงคันนี้ยังไม่มีมาให้นะครับเพราะว่าเขามีในรุ่นท็อปนั่นเองคันนี้เป็นรุ่นรองนะครับมี traction control กันลื่นกันไถลมาให้นะครับเปิดฝาท้ายเปิดฝาน้ำมันนะครับการดีไซน์ตกแต่งเขาเนี่ยค่อนข้าง หรูหราเลย นะฮะเพราะว่าตกแต่งมาด้วยนี่ฮะ ลายเส้นสีเงินเงินแบบนี้นะครับเพิ่มความหรูเข้าไปนะครับมีไฟ ambient light ตรงคอนโซลด้านหน้าด้วยนะครับ จอเครื่องเสียง touch screen มีให้นะฮะคันนี้เนี่ยเป็นระบบ Navigator นะครับแผนที่เดิมแท้ของ Toyota ก็ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับระบบแอร์เป็นระบบ Dual Zone นะฮะแยกซ้ายขวาอิสระ และตรงกลางเนี่ยยังมีที่เสียบเอ่อไม่ใช่ที่เสียบสิ ที่ชาร์จ wireless แบบไร้สายนะครับก็คือชาร์จมือถือไร้สายนั่นเองนะฮะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีโหมดขับขี่มาให้ สาม โหมดนะครับ Eco Normal Sport นะครับแล้วก็มี อี วี โหมดให้ด้วยนะฮะ Auto Brake Hold มีให้ปุ่ม Parking Brake เบรกมือไฟฟ้าก็ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้หน้าปัดเรือนไมล์นะฮะดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับสวยงามน่าใช้นะครับไมล์แท้ไมล์เดิม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตรครับคุณผู้ชมนะครับ ถือว่าการใช้งานโอเคเลยนะสำหรับตัว Camry นะฮะพี่ๆหลายท่านเนี่ยก็ชอบเลย นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาได้มาเป็นช่วงล่างใหม่นะฮะเป็น ที เอ็น จี เอ แพลตฟอร์มโฉมแรกนะครับปีกนกอิสระเนี่ยการขับขี่ smooth เกาะท้องถนนแน่นอนนะครับแอร์ด้านหลังมีให้สองตัวนะฮะรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี มีให้อีกสองตัวนะครับภายในด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะครับขับขี่ทางไกลก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยนะครับไฟท้ายเขาได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้ นะครับโอ้โห ก็ Camry ยังไงก็คงเป็น Camry อะครับคุณผู้ชมนะครับนะเขาจะคงสไตล์ของความเรียบหรูอยู่ทุกรุ่นเลย นะครับ ใครที่สนใจคันนี้แนะนำว่าให้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะฮะหรือจะ add Line มาที่ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ก็ได้ คันนี้ยังว่างนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะคุณผู้ชม กล้องหลังกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยมีให้ครบเลยรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังด้านหน้านะครับ เซ็นเซอร์ความปลอดภัย เซ็นเซอร์เตือนระยะ หรือว่าเตือนสิ่งกีดขวางเนี่ยเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับใน Camry รุ่นนี้นะครับ โตโยต้านะฮะกระจกเดิมแท้นะฮะไล่ฝ้ามันได้ชัดเลยครับคุณผู้ชมภายในก็กว้างๆนะครับเก็บของได้เยอะนะฮะการขับขี่ดีประหยัดน้ำมัน แล้วก็ราคาเนี่ยลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับโครงสร้างเกรด A ครับคุณผู้ชมสปอตแม่น้ำต่างๆ ยังเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะครับฝาท้ายเนี่ยไม่มีเปลี่ยนมานะคุณผู้ชมนะครับอยู่สภาพเดิมทุกจุดนะฮะดูรถมือสองเนี่ยต้องดูเรื่องโครงสร้างด้วยนะครับออกรถสักคันเนี่ยเราใช้งานกันยาวๆอยู่แล้ว นะครับโอ้โหนี่ฮะอ่ะแดดอาจจะส่องนิดนึง นะครับต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะฮะนี่กล้องหลังกล้องถอยมีให้นะครับแล้วก็สามารถมองที่จอทัชสกรีนข้างหน้าได้เลยนะครับเวลาถอย นะครับอามาที่โฉม จี สิบ กันบ้าง นะครับหลายๆท่านเนี่ยก็สอบถามเข้ามาเหมือนกันเพราะว่ารถเนี่ยเข้ามาวันสองวันติดจองแล้วสำหรับ Accord นะครับและคันนี้เนี่ยได้เป็นรุ่นรองท็อปด้วยนะครับที่เป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะครับการขับขี่ประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ขับขี่นุ่มๆแน่นอนนะครับรถ D segment เนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับเขาทำมาแข่งกันอยู่แล้วนะคุณผู้ชม นะครับภายในเนี่ยเขาจะได้แบบ อารมณ์แบบว่าสปอร์ต บวกกับความหรูอ่ะคุณผู้ชม นะครับเขาจะทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะฮะนี่ฮะ ปุ่ม Push Start มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อม Cruise Control นะฮะมีกล้อง Lane Watch มาให้นะฮะมองมุมอับสายตานะครับสำหรับตัว Camry เนี่ยยังไม่มีนะครับฟังก์ชันตัวนี้นะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับสวยมากๆคันนี้นะฮะนี่ครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะฮะ หนึ่งแสนหกพัน โลครับคุณผู้ชมตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเขาจะทันสมัยมากขึ้นนะครับแดดส่องนิดนึงนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะฮะนี่หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับตัวจอเนี่ยผมชอบมาก นะฮะผมชอบตัวจอของ Accord กว่าตัว Camry นะแต่ว่าการขับขี่เนี่ยผมจะชอบ Camry มากกว่า แล้วแต่นะฮะว่าเป็นทางเลือกของผู้ชมนะครับ นี่ตัวจอเขาเนี่ยจะเหมือนแบบทันสมัยมากขึ้นน่ะ นะครับเขาทำมาดีมากจอก็กว้างมากด้วยนะครับสามารถออมองตอนถอยจอดได้เลย นะครับนี่เดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ R ให้ดูนะฮะ กล้องหลังกล้องถอยมีมาให้นะครับนี่กล้องชัดๆนะฮะปรับระดับได้สามระดับแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ สามารถฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้นะฮะต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยมีคำนวณระยะทางอะไรต่างๆ คล้ายๆกันกับตัว Camry นะครับ แต่ว่าหน้าปัดเนี่ยเขาจะให้ของเรื่องความทันสมัยมากยิ่งขึ้น นะครับ ถือว่าทำมาดีนะตัวนี้ แอร์ยังได้มาเป็นแอร์ระบบออโต้นะ แยกซ้ายขวาอิสระเช่นกันนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชมคอนโซลเนี่ยเขาจะแตกต่างกันนะฮะ อันนี้เนี่ยเขาจะตกแต่งมา หรูหราบวกกับความสปอร์ตที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านในเนี่ยสามารถเสียบชาร์จ ยู เอส บี ได้นะครับ มีรูเสียบ power outlet ให้อีกหนึ่งจุดนะครับ และตัวภายในเนี่ยนี่เขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวชาร์จแบบไร้สาย อ่าเขาจะเก็บไว้อยู่ด้านใน นะครับ ไม่เอาออกมาโชว์ด้านนอกนะคุณผู้ชมนะครับ ภายในเนี่ยดูดีมากๆเลยนะฮะ โหมดขับขี่มีให้นะครับ Econ Mode Sport นะครับ แล้วแต่การใช้งานของคุณผู้ชมนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นไฮบริดนะฮะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คอนโซลก็หรูๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ นะฮะ มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะครับ โอ้โห สวยงามนะฮะ คอนโซลใหญ่ๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่ข้างในเนี่ยเสียบชาร์จ ยู เอส บี ได้อีกหนึ่งจุดนะครับ ภายในที่เก็บของกว้างๆนะฮะ โอ้โห ก็สวยงามเลยนี่ครับ แผง control ตรงประตูเนี่ยฮะเขาจะทำแบบดีไซน์ที่ทันสมัยกว่า นะครับ นี่ memory เบาะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดฝาท้ายอยู่ด้านนี้ฝั่งประตูปกติเนี่ยเปิดฝาท้ายเนี่ยจะอยู่พวกตรงนี้ นะครับ แต่ว่าตัว จี สิบ เนี่ย เขาจะอยู่ด้านข้างตรงประตูนะครับนะดีไซน์ใหม่เลยนะฮะภายในใหม่เอี่ยม นะครับคันนี้ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ปลายๆครับคุณผู้ชม นะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยสำหรับตัว Accord โฉม จี สิบ นั่นเองภายในเนี่ยค่อนข้างหรูเลยนะครับนี่ใหม่ๆนะสภาพใหม่เอี่ยมเลยครับคุณผู้ชม นะฮะตัวตรงนี้เนี่ยเขาจะใส่แก้วได้อีกสองจุด นะครับ นะที่เขาเรียกว่าที่พักแขนนั่นเองนะครับ สามารถเก็บได้ภายในก็กว้างๆนะครับ นี่ฮะแอร์ด้านหลังเนี่ยจะให้มาสองตัวนะครับ แต่การดีไซน์ของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่เขาจะทำมาดีนะตัว Accord นะครับ เขาจะทำมาแบบเหมือนแบบเก็บงานดีอ่ะเก็บรายละเอียดดีอ่ะเนี่ยรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี เขาจะให้มาแบบใหญ่ๆมีฝาปิดแบบนี้ นะครับ กระเป๋าจิงโจ้ก็ตึงๆคู่หน้านะครับ ด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆ แต่ข้อเสียของเขา อันนึงเลยที่ผมเสียดายนะฮะตัวซันรูฟเขาไม่ให้มานะครับ ตัว Camry เนี่ยเขาจะมีซันรูฟเรียบร้อยแล้วนะสำหรับรุ่นรองท็อป นะครับ ส่วนภายในเนี่ยหายห่วงอยู่แล้ว Accord นะครับ นั่งสะดวกสบายแน่นอนครับคุณผู้ชม นะฮะ ไฟท้ายเขาก็เป็น แอล อี ดี Light Guiding เหมือนกัน แต่ว่าดีไซน์เขาจะต่างกันนะฮะ ดูนี่ครับโอ้โห คันนู้นเรียบหรูนะฮะ ดูดีมีสไตล์ คันนี้เรียบหรูทรงสปอร์ตนะครับ แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบทางไหน นะฮะ เครื่องยนต์ไฮบริดทั้งคู่ครับ มั่นใจได้ว่า สอง คันนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว นะครับ นี่ฮะภายในกว้างๆ สวยงามมากๆนะฮะ โครงสร้างก็เกรด A ครับคุณผู้ชมนี่นะครับ นะสปอร์ตเมดักยังเห็นชัดๆแบบนี้เลยนะฮะ ทุกอย่างเดิมแท้นะฮะคงสภาพ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะฮะนี่รอยสปอร์ตนะครับ อยู่สภาพเดิมทุกจุดเลยนะฮะเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin มีให้สำหรับ Accord คันนี้ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมนะฮะนี่ล้อแม็กเขาก็อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทางนู้นดีกว่านะครับ แสงส่อง ล้อแม็กเนี่ยเขาก็ต่างกันแล้วนะครับแม็กของ Accord เนี่ยเขาจะได้เป็นปัดเงา two-tone ลายใบพัดแบบนี้เลย ค่อนข้างแบบผมว่าสปอร์ตมากๆหรูหรา นะครับ ช่วงล่างเนี่ยเขาค่อนข้างนิ่มเหมือนกันนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยบอก Accord ขับนิ่มกว่า Camry นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยลองขับทั้งคู่แล้วผมชอบ Camry มากกว่า นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าแบบ มัน smooth อ่ะการขับขี่มันมันมันดีอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะนะครับ ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะเลือกคันไหน นะครับ แต่การดีไซน์ของ Accord เนี่ยเขาจะทันสมัยมากกว่านะครับ ผมมองแบบนี้นะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ท่านใดที่สนใจ สอง คันนี้นะฮะ ก็ติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะฮะ หรือจะ add Line ไอ ดี มาที่ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ก็ได้ เดี๋ยวจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะ แนะนำว่าให้รีบติดต่อมานะคุณผู้ชม สอง คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถ D segment สไตล์ผู้บริหารเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยขาดตลาดอยู่ นะครับ เข้ามาวัน สอง วันเนี่ยติดจองหมดแล้วนะฮะ อย่าง สอง คันนี้เนี่ยไม่นานติดจองแน่นอนครับคุณผู้ชม เผลอๆเนี่ยลงวันนี้นะครับ มีลูกค้าโทรมาเนี่ยอาจจะติดจองแล้วก็ได้ นะครับ ก็อยากให้รีบกันหน่อยนะฮะ จองเพื่อมาล็อกรถไว้ก่อนนะครับ เงินจองเนี่ยเราไม่มียึดนะฮะ ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่าน เราคืนเงินจองให้เต็มจำนวนสบายใจได้ นะครับ โอเคครับ ก็สองคันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ เอามาถ่ายให้ชมกันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Top Camry มือสองด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ